เงินจะไหลไปหาผู้สร้างมากกว่าผู้เสพเสมอ ผู้เสพก็คือผู้รับ ผู้สร้างก็คือผู้ให้ เพราะฉะนั้นตัวเงินก็จะหลั่งไหลเข้าหาผู้สร้างมากกว่าผู้เสพเสมอ การสร้างไม่ได้หมายถึงสิ่งก่อสร้าง แต่หมายถึงการสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้คน ยกตัวอย่างกรณีในโรงหนัง ผู้เสพก็คือคนที่นั่งดูภาพยนตร์ ส่วนผู้สร้างก็คือคนที่ผลิตภาพยนตร์ ผู้เสพคือคนที่นั่งชมภาพยนตร์ เขาจะต้องจ่ายเงิน ส่วนคนที่ผลิตภาพยนตร์เขาได้รับเงิน กรณีตัวอย่างในแพลตฟอร์มออนไลน์ ผู้เสพก็คือคนที่ดูคลิป ส่วนผู้สร้างก็คือคนที่สร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของคลิปไลฟ์คอร์สออนไลน์พอดแคสต์ audiobook อีบุ๊กคำคมโปสเตอร์ พวกนี้ใช้หมดคนที่ดูคลิปไม่ได้เงิน แต่คนที่สร้างคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ ได้เงิน สรุปก็คือถ้าคุณเสพอย่างเดียว คุณไม่มีทางที่จะนำทรัพย์นำเงินนำทองนำความสำเร็จนำความมั่งคั่งมาให้คุณได้เลย เพราะว่าการเสพไม่ใช่การแก้ปัญหาให้กับผู้คน หรือแม้กระทั่งมันไม่นำความสุขไปส่งต่อให้กับใคร แล้วเงินจะหลั่งไหลมาหาคุณได้ยังไงจำไว้เลยนะว่า โลกจะจ่ายเงินให้กับคุณตามความสามารถของคุณในการตอบโจทย์ปัญหาแก้ปัญหาให้กับผู้คนเสมอ นี่คือกฎแห่งทรัพย์